ด้วยกัน
เอาใหม่
จันทำอะไร
แต่หนูว่าทำได้แล้วนะคะ
หนูลืมว่าหนูคอรัส
ทำได้ปะ
ไอ้เราก็มองพี่เอ็มโอ๊ยพี่เอ็มคอรัส
ไม่นะว่าเราทำได้แล้วผมเมื่อคืนนะเห็นเราทำพร้อมกัน
เพราะว่าคนหลังอะทำ
เป็นความซึ้งและความเงียบเหงาอยู่ด้วยกัน
เพราะว่าทำไมฮุกสองเหมือนกันแต่ว่า
เป็นความซึ้งและความเงียบเหงาอยู่ด้วย
คนที่ร้องฮุกสองกลับทำได้นะทีเนี้ย
เป็นความซึ้งและความเงียบเหงา
ฮุกสองน้ำกับเอ็มก็ต้องน้ำกับเอ็มไม่ร้องอันเนี้ยเพราะว่าเราประสานฮุก
เอาใหม่
อ๋
สองจะกลับมาทำได้เพราะ
ใช่
อ
ว่าเราไม่ร้องเป็นความซึ้งและความเงียบเหงาอยู่
ใช่
อ๋อ
ด้วยกัน
เพลงนี้จำเยอะนิดนึงนะ
งั้นฮุกแรกอันเดียวที่ไม่ต้องทำเนาะ
โอเค
มา
เอาใหม่นะจานระหว่าง
ไม่แต่ก็จับมันทำได้เมื่อกี้
มันไม่ได้ร้อง
ที่แต่ไม่ได้ร้อง จันไม่ได้ร้อง
เอาไหมลองดูไหมลองดู
เมื่อกี้จันไม่ได้ร้องแต่เอมร้อง
งง
จะทำยังไงเอาอะไรยังไงแล้วเนี่ย
ลองดูว่าอันเนี้ยทันไหมลองดูว่าโอเคเพราะว่า
โอเค
หนึ่ง
นางว่าชินแล้วอะ
หนึ่งสองสาม
จึงเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน
เป็นความซึ้งและความเงียบเหงาอยู่ด้วยกัน
จึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดเป็นความรักที่ไม่เคย
แต่พี่ว่า
ภาพชัดเจนสักวัน
ไม่ดีกว่าเพราะว่าหนูร้องคนเดียว
โอเค
เพื่อนคงจะเป็น
ให้มัน concentrate ด้วย
ใช่ใช่
พาแปลภาษาไทยให้น้องแปลให้น้ำด้วย
แปลอะไร
เอาใหม่มา
concentrate
แบบให้มัน
อ๋อ
concentrate ด้วย มองหน้า
มาเอาใหม่
เมื่อมีสมาธิ
ยังไม่แปลอีก
มีให้มันตั้งใจกับเสียงประสาน
ให้ตั้งใจ
แล้วก็จัดร้องด้วยมาหนึ่งสองสาม
กัน
มันเป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุข
มันเป็นความรัก ที่ไม่ถึงกับสุข
เป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วย
มาข้างหน้าจัด
ด้วยกัน
กัน
เป็นความซึ้งและความเงียบเหงาอยู่ด้วยกัน
จึงเป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัด
หยุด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 จันต้องยืนค้างกับท่าสุดท้ายลูกชายทีนี้แขนขวา
มันมาข้างนี้อีกด้านนึงเหรอใช่ค่ะ
แขนขวาแขนขวาจันมันดีดไม่สวยแขนขวาเวลาดีดให้ศอกมันพ้นกับตัวเคาะมาข้างหน้าเคาะมาข้างหน้าแต่พอแขนขวาปุ๊บจันเคาะอยู่แค่นี้ใช่มันจะจบข้างนี้ปะ ใช่ไหม ป้าอันนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะป้า ป้ามันจะจบขาข้างนี้ป้า แล้วก็จะค้างขานี้ใช่ไหมเอ็มค้างขานี้ปะ แล้วก็ค้างรอไปเลยแล้วค่อย
เป็นความจริงและความเงาเป็นความรักที่มาพร้อมความมืด
แต่จันต้องห้ามงงตอนนี้จันไปร้องท่อนที่น้ำอยู่
แล้ วพอค้างขานี้ใช่ไหมจันดูครูแล้วค่อย ลงอย่างนี้ใช่ คือระหว่างที่เราไม่ได้ทำให้ยืนใน position ที่สวยด้วยไงอันนี้พอจันเต้นอันนี้เสร็จปุ๊บยืน แล้วก็
ไม่
ค่อย
คือมันยังร้องไม่ได้หนูยังไม่ร้องหนูยังไม่ร้อง
อ้าปากไปก่อน
อ้าปาก
จะได้รู้ว่าแกร้องตรงไหน
เนี่ยจันจะส่องกระจกนี้มองเห็นพี่เอ็มปะ
ฮะ
เห็นปะกระจกที่หนู
เห็น
มองเลย
มองขาพี่เขาว่าทำยังไง
เมื่อกี้เนื้อร้องไงคะแล้วเราก็
เอาใหม่นะเอาใหม่นะมีสตินะ
ร้อง
เดี๋ยวไปช่วย
ลูกเอาใหม่นะคะ
อ่ะ
หนึ่ง ฮุกนะหนึ่งสองสาม
เป็นความรักที่ไม่ถึงกับสุขเป็นความทุกข์ที่ไม่ถึงกับเศร้าเป็นความรักที่ทั้งซึ้งทั้งเหงาอยู่ด้วยกัน
เป็นความซึ้งและความเงียบเหงาอยู่ด้วยกัน
เป็นความรักที่มาพร้อมความอึดอัดเป็นความรักที่ไม่เคย
อึดอัด ขัดปะไม่ขัดใช่
ภาพชัดเจนสักวันมีแค่ความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางในใจ
อันนี้ต้องแตะไมค์จริง
อ๋ออันนี้น้ำเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ลูก ของน้ำมันเป็นอย่างนี้อยู่
อ๋อท่านี้ใหม่
ใจนะคำว่าใจย่อลงใจของฉันเพียง
เพียง
ผู้อันเดียวใช่ไหม
อันนี้ให้ชัดด้วยไม่งั้นมันจะรู้
งอขวา
เอ้ยจับใหม่
จับไมค์นะอันเนี้ยถ้าหนูทำไม่ทำจะเป็นอย่างนี้ ให้หนูทำชัดเลย เอาศอกไปข้างหน้าเลยอะอย่างนั้นเลยอะ ใช่แล้วก็ไหนว่า ไม่มีละ
จันต้องใช้ curve อีกอะค่ะความเป็นผู้หญิงแล้วนึกว่าตัวเองมีไมค์เอาหน้าโน้มไปร้องใช่ใช่ตอนนี้ใหม่เอ้ยใหม่
curve
<laughs> จันกับใหม่เป็นใหม่
ใหม่ใหม่
จันยังไม่รู้สึกว่าอยากจะเข้าไปหา
And 1 2 3 4 5 6 7 and จิ้ม1 2 3 4 5 6 7แขนหาย เอาใหม่กลับไปเกือบได้ละ
คิดไม่ทัน
ค้างไว้
หอมหอมข้าว
อันนี้เอาเกรียนๆนะค้างไว้ปอน5 6 7หน้าเก่าที่สุด3 4 5 6 7จิ้ม1 2 3 4 5 6 7 8ปอนมั่วใหม่
เอ้ย ให้ผมหิวข้าวแล้วเบอร์เลยอ่ะ
อย่าดิ5 6 7 8ไป1 2 3 4เยอะๆแขนเยอะๆเยอะๆๆๆๆตอนนี้แขนเริ่มน้อยแล้ว ท่านต้องโอเวอร์ก่อนเอาใหม่นะ5 5 6 7 go 1 2 5 6 7 จิ้ม 1 2 3 4 5 6 7 and ปอน
อะไรเดี๋ยว
เมได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยของมันมา
ปอนอย่าช้าดิปอนทำไมปอนทำอย่างเงี้ยปอนเอาใหม่นะ
เอาครับ โอเคครับหัวใหม่ครับโทษครับ
5 6 7 and 1 2 3 4 5 6 7 and จิ้ม 1 2 3 จับ5 6 7 8เกือบได้แล้ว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 มา
เอามา
ถ้าผิดครั้งนี้ปอนวิดพื้น5ที
โอ้ยบอลเรื่องหนักอ่ะ5 ทีอ่ะ
5 6 7 and 1 2 3 4 5 6 7 and 1 2 3 4 5 6 7 8เก่งเก่งสุดๆอ่ะไปอยู่ตรงนู้นรอท้ายออกของโซโล่นี้อย่างเดียว รอท้ายฮุกนะ ลองเต็มที่ดู
More than a bird.
ระวัง สนุกเลย and two go 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค
แล้วร้องด้วย
ค้างไว้ ค้างนี้ไว้ก่อนค่อยๆไปนะค่อยๆเรียงภาพ มาแตะมาแตะอันนี้ทันละ ต่อนะ ลองสหมงคลฟิล์ม แอนโอ้ยคิดถึงคิดถึงเขย่าไป ใช่เขย่าเป้าวนเป้า ห้าแต่ไว้ก่อนนะวนทางนี้ ใช่ห้าเอาชัดๆนะปึ้ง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  วนอย่างเดียวเลย5 6 7แอนโอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอ วนไปให้มันเหมือนทางเดียวกัน
เฮ้โอ้ยตึบตึบตึบนะ
5 6 7แอนโอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจ โอ้ยเหนื่อย
มันจะลง โอ้ โอ้ยคิดถึงคิดถึงตึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่ต้องหรอกอันนี้เขาลองดูเฉยๆอันนี้ก็พอละเราร้องอย่างเดียวเลยขึ้นไปนะห้า
คือยังไงคุณร้องอย่างเดียว
ร้องอย่างเดียวทุกคนเลยร้องอย่างเดียวขึ้นไปข้างหน้าไม่ต้องทำท่านี้ ห้าเอาเกียร์ท่าเดียวพอ5 6นะ5 6 7ร้องเลยโอ้ยคิดถึงคิดถึงอยากจะเจอให้ซึ้งใจ
โอ้ยฉันเหงาจะตายหากเธอมันเลวแหละ
รู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่ take care
ด้วยผิดมันร้องว่าโอ้ยสักนิดสักนิด
พี่ปูร้องโอ้ยสักนิดโอ้ยสักนิดสักนิดหากยังคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวันเมื่อเธอ
เป็นอย่างนี้นะครับ
ไป
เป็นอย่างนี้นะครับ5 6โอ้ยสักนิดสักนิดหากเธอคิดจะทิ้งกันโอ้ยยังคิดมาหวังเมื่อเธอจะหายไปเหมือนนี้
โอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวันเมื่อเธอจะหาย
ร้องสองคนรวม
รู้ไว้นะเธอนะ
แอนอันนี้นะ5 6 7แอนเอามืออย่างนี้มือนี้ร้อง ทุกคนทำอย่างนี้ที่จริงมันเป็นท่าเนี้ยแต่เพียงนะแอนรู้ไว้นะเธอนะขาชิดขาชิดไปทางนี้5 6 7แอนรู้ไว้นะเธอนะ
ว่ามีคนที่เหงาใจ
พอ
แล้วเชีย
เอ้ย โอเคแล้วอันสุดท้ายนะรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวลงหลังเมมาเดี๋ยวจะคิดไปไกลเธอร่างกายข้างซ้ายมาจ้า
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา
ข้างขวา
เราต้องวิ่งไปนู่นนะครับ
เอาออกแค่กระจายออกนิดหน่อยไม่ต้องไปไกล เดี๋ยวเอาแดนเซอร์ผู้หญิงเข้ามาใกล้
ได้ครับ
โอเคนี่นะ โอ้ยสักนิดสักนิดหากเธอคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดมึงวันเมื่อเธอจะหายไปรู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาเปลี่ยนเดี๋ยวจะคิดไปไกลว่าเธอไม่รักกัน
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา
อยากจ้องตาเธอเหลือเกินพี่อยากได้เจอได้คุยกับเพิร์ดเวฟจะเชิญเธอออกมาจะดีไหม
Yeah.
ชิมอีกทีนะขอท่อนโอ้ยโอ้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 ยสักนิดสักนิดมา five five six seven ร้องโอ้ยสักนิดขึ้นไปหากจะคิดจะซึ้งกันโอ้ยยิ่งคิดยิ่งหวานไปเมื่อเธอจะหายไปอ่ะ
รู้ไว้นะเธอนะว่ามีคนที่เหงาใจเดี๋ยวจะคิดไปไกลเมื่อเธอไม่รัก
ซ้าย
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา
and
อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
three
อยากให้เจอได้คุยให้เพลิดเพลิน
ไป
ก็เชิญเธอออกมาจะดีไหม
ปึ้งอันนี้บังคับเหมือนโอเคอีกทีนะปูนไม่ใช่ว่าทำไม่เอ้ยเมย์ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่เมย์คิดไม่ทันแค่นั้นเองโอเคกระจายออกหน่อยปอนปูนออกไปหน่อยปอนปูนออกไปหน่อยปอนปูนออกไปหน่อยขอ five six seven ซ้าย
อยู่ๆก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน
and
อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลิน
and ก็เชิญเธอออกดึงแขนออกดึงแขนออก and ไปก็เชิญ